อีกชิ้นงานใหม่จ้ะ มาให้ชม เช่นเคย อันนี้จะเป็นปลาสานจากใบตาลน่าลมพัดมาแล้วจ้าลมพัดมาแล้วลมพัดมาแล้วเบิ่งเด้อค่ะ นี่งามบ่ค่ะ ข้างล่างจะเป็นดอกพิกุลทอง สลับกับดอกรัก แล้วก็ลูกปัดสีเงินสีทองค่ะ นี่พลิ้วๆเลย ความสวยความงามแบบบ้านๆเฮาเลยเด้อค่ะนี่ เสียงนกฮ้องม่วนคักเลยค่ะ นี่กับแขวนไว้หน้าต่างฮื้อตามร้านกาแฟมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักจั่งซี้ มองไปเพลินไปค่ะ สบายใจสบายตาเมื่อยามมองเห็น เป็นโมบายพื้นบ้านเฮาค่ะ ภูมิภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่พ่อนี่ล่ะจ้าเพิ่นเคยสานกระบุงกระต่าไว้ให้เห็นเนาะค่ะ ก็เลยอยากเอามาต่อยอดจากตรงนั้นล่ะค่ะ มาต่อยอดเป็นโมบายค่ะ เป็นโมบายเพื่ออยากให้เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆเพิ่นเห็นชิ้นงานของเฮาเพิ่นก็จะได้เอาไปต่อยอดอีกทีหนึ่งให้เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆได้เห็นความงาม ได้เอาไปต่อยอดเหมือนกันอนุรักษ์ชิ้นงานบ้านเฮาค่ะ งานชิ้นน้อยๆแต่คงคุณค่าด้วยใจเด้อค่ะนี่ นี่จ้าลมพัดมาแล้วงามๆแล้วจ้านี่ปลาเพิ่นก็จะมองเหมือนปลามีชีวิตเด้อจ้าน่ะพลิ้วๆตามลม พอเพิ่นเบาค่ะ ข้างบนจะเป็นไม้ไผ่จ้ะเป็นไม้ไผ่ เดี๋ยวจะจับให้เบิ่งเลยจ้ะ นี่จ้ะ จะทำสี่แถวแถวละสามตัวจ้ะอีกชิ้นงานใหม่ค่ะ อีกชิ้นงานใหม่เป็นปลา นี่เด้อจ้ะเบิ่งปลาเราก็จะใส่ตาสีทองกับสีดำสลับกันเด้อจ้ะ ให้เป็นเหมือนปลามีชีวิตแหวกว่ายโชคลาภให้เรา นี่คือเป็นชิ้นงานใหม่ที่ทองสุขนำมาให้ชมความงามเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่มาชมโมบายสวยๆแบบบ้านเฮา เอาใบตาลมาสานเด้อจ้านี่ สานปลา แล้วข้างบนจะเป็นไม้ไผ่นั่นจ้านั่นนะมองเลยจ้ามองเลย เวลาลมพัดมา สวยค่ะสวย อนุรักษ์ซอยกันค่ะ อยากให้เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆเพิ่นเห็น ว่าใบตาลเอามาทำโมบายได้สวยค่ะ ประมาณว่าเอาภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะค่ะ เอาไม้ไผ่เอาใบตาลจั่งซี้แหมค่ะ มาทำเป็นโมบายเป็นชิ้นงานบ้านๆเฮาแต่ก็เป็นการอนุรักษ์ค่ะ อนุรักษ์ชิ้นงานน้อยๆก็มีความหมายคือกันค่ะ มีความงามแบบพื้นบ้านค่ะ พื้นบ้านเฮาเนาะ สวยๆนี่จ้า เวลาลมพัดมานี่ สบายใจเลยค่ะ สบายใจสบายตาเมื่อยามที่เรามองโมบายปลา สลับกับดอกพิกุลค่ะ ดอกพิกุลทอง ลมพัดจ้ะ ลมพัดสวยๆงามๆเลย นี่จ้ะ อีกชิ้นงานหนึ่งเด้อค่ะ นี่ อีกชิ้นงานหนึ่งนำมาฝากความงามเพิ่น สวยๆเลย อันนี้จะใส่ดอกพิกุลทองค่ะ ใส่ดอกพิกุลทอง ฝากด้วยเด้อจ้า ฝากด้วยเด้อค่ะ เป็นการอนุรักษ์ซอยกันจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ